สวัสดีครับ คนโคราชบ้านเองวันนี้จะ มาตำทะเลนะครับ นี่ ปลาหมึกนะครับ แล้วก็หอย แครงนะครับวันนี้จะทำตำ เป็นน้ำกันนะครับ ลวกตรงนี้ใช่แล้วนะครับ <coughs> ลวกหอยแครงก่อนนะ เอาไม่ใส่หมดนะครับเพราะว่าหอยแครงมันเยอะครับ แกะหอยกันนะครับ โอ้สุกโคตร จริงมันต้องเป็นเด็กปุ้ย แกะออกฝาเดียว เดี๋ยวเสร็จแล้ว เดี๋ยวเราตำกันเลย ใส่กันกระเด็นไปหน่อย กันกระเด็น ใส่ยังกระเด็นอยู่ นาว โคราช ดูผมใส่ทั้งเปลือกนะครับ เพิ่มความแซ่บ เพิ่มความจี๊ดจ๊าดครับตำหอย เปรี้ยวหวาน เปรี้ยวหวานมันเค็ม ปลาร้าต้ม เพื่อความจี๊ดจ๊าด หมดเลยนะครับ คุณศีลได้อะไรมา
ได้น้ำมันหมู
ฮะ
น้ำตาล
น้ำมันหมู
ทราย
น้ำมันหมู
ยาดม ขนม ลูกอม
น้ำมันหมูเขาทำเป็นใส่ขวดแล้วเดี๋ยวนี้ น้ำมันพืชอ๋อน้ำมันพืช โอ้ เทียม ปลาสักน้อย เปรี้ยวหวานมันเค็ม ชิม แล้วก็ใส่ ปลาหมึกลงไป ใส่ อุ้ย พูดอะไร ตำหอยแคลงนะครับ โอ้เยอะเลย ตำหอยแครง ชิมกัน แซ่บเวอร์ นะครับดูสีสันและหน้าตา นะครับ ตำหอยแครงสุดโคราช จากกระลือเลยครับ เกือบ2 โลนะครับหอยแครง ผมก็น่าชิมอีกสักรอบ จับเบอร์
เนี่ยต้องกินกับอันเนี้ย
ในช้อนเขานี่บ่
เอารสลองไปกินรส
เป็น
นี่แป้งยิบสักคันวะ
นี่นี่นี่ กินกับอันนี้อร่อย
เหลือมะเขือเทศใส่น้อยพูดเหรอ
แซ่บมะเขือเทศเลย
มะเขือเทศเป็นแค่เครื่องเคียงเห็นแต่ใส่เยอะแต่ไม่กินกันง่ายก็เลยใส่น้อย
ที่เหลือเต็มอยู่อะ
แซ่บอยู่
แป้งตับได้เหลือเต็มจานมะเขือเทศ ครับ
ตุยน้ำเลย
มีล่างซึ่งล่างซึ่งแช่นี่หาน้ำพวกหมอซิปน้ำวะ ล่างเสือมาเลย
กินกับพริกแซ่บ
ยิ้มแทงเข่าไปแล้ว
ฮะ เออพัก
เคียง
ใช่ คือมันนี่คือแซ่บคือมันหิวว่ะคือข่อยหิวแต่มันหุ่งอยู่แล้วไง หาตอนปลาหมึก
นานกินหรือเปล่า หรือแบบ2 ปี จริงๆอ่ะใช่ไหม
เล่ากระกินที่นั่นไงที่1 ปีที่แล้วนู่น
1 ปี ตุยน้ำนี่มันจะหน่อยนะ ตุยน้ำ
มันคือพริกดา พริก
นานๆ1 ปีค่อยได้กินทีนึง โควิดไง
นี่มาซิเหมือนนี่ก็สาว
ยำหอยแครง
ตำหอยแครง
ส้มตำไม่กินแล้วเหรอ
โอ้ my god พี่ยีมา
กินเลยจ้า
ซิมอันนี้ปลาหมึกก่อนนะซิมน้ำมันก่อนอุ้ยน้ำลายไหลอ่ะ
ไม่เผ็ดไม่เปรี้ยวมากพอดีใช่ไหม
พอหนูขอชิมหอยแครงก่อนนะ
พี่ยิ้มไม่กินไม่ได้ใส่ปลาร้าครับ
ฮะ
ไม่ได้ใส่ปลาร้า
หอยสุกไหม
เอาสุกเลยหนู
มันเลิศมาก
เอาโทรศัพท์นี้เลย ตรงนี้นะ
วางผิดหรือวางโทรศัพท์ไปเลย
อุ้ย
อุ้ยว่ะ
กับแกมว่ะ
มันอย่างนี้
เอากินเลยพี่
แซ่บปะ แซ่บมากนี่นะครับทำให้เขากินแล้วก็ผมก็จะไปทำภารกิจต่อละ โอ้โหไม่เขาไม่ให้เห็นดังนะครับ
อร่อยพี่
แซ่บไหม
พี่ยีมาสิเบิ้ง
แซ่บ
แซ่บเหรอ
มา มา
จริงๆก็บอกมันก็ได้
เออเนี่ยปลาหมึกก็มี
ปลาหมึกก็ได้พี่
ถ่ายนะ
ไม่ต้องถ่าย
ไม่ โอ้ยแกไม่ออกสื่ออยู่แล้ว
ไม่เอา อามแซ่บปะ
อร่อยอยู่พี่
พักแก้ม นี่พักแก้ม
จบคลิปกันนะครับผมสวัสดีครับ